องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกและประชาชนผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายร่วมยื่นรายชื่อผู้สนับสนุนมากกว่า หนึ่งหมื่น รายชื่อ ต่อตัวแทนประธานรัฐสภา เรียกร้องให้มีการแก้ไขพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ครอบคลุมการยุติการผสมพันธุ์เสือในกรงเลี้ยง หลังจากที่ยื่นริเริ่มเสนอแก้ไขกฎหมายไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยได้รับแรงสนับสนุนจากภาคประชาสังคมและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างดี
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกร่วมกับประชาชน หนึ่งหมื่นรายชื่อนะครับ ได้วันนี้ได้เข้ามาเสนอ รายชื่อเพื่อ ยื่นนะครับให้มีการปรับปรุงพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับซึ่ง เราก็คาดหวังว่าในสองประเด็นนะครับที่ที่จะอยากให้ทางรัฐสภาได้มี พิจารณานะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของ การนำสัตว์ป่ามาเป็นนักแสดงหรือมาใช้ในการแสดงเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับซึ่งปัจจุบันธุรกิจประเภทนี้เติบโตค่อนข้างมากและเราก็เป็นห่วงว่าหากไม่มีการทบทวนกฎหมายแล้วก็กลไกที่ดีพอเนี่ยในอนาคตประเทศไทยเราอาจจะได้รับผลกระทบจากการนำสัตว์ป่าเหล่านี้มาเป็น มาใช้เพื่อการแสดงในอนาคตซึ่งมันก็มีกรณีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเร็วๆนี้เราก็จะพบว่า มีการแซงชั่นแล้วก็ แบน ในเชิงของเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับซึ่งซึ่งถ้าถ้าหากในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้มีการปรับปรุงตัวนี้แล้วก็ ในต่างประเทศเนี่ยมีหลายประเทศที่เขายกเลิกการการนำสัตว์ป่ามาเป็นนักแสดงแล้วนะครับเราก็เลยเรียกร้องให้รัฐสภาและผู้มีหน้าที่ในการพิจารณากฎหมายเนี่ยได้ทบทวนตัวนี้นะครับประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของการ ยุติการผสมพันธุ์ เสือในกรงเลี้ยงนะครับซึ่งซึ่งสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างน่าเป็นห่วง นะครับในตัวนี้แล้วก็พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าฉบับใหม่เนี่ยปีหกสองก็ยังมีการอนุญาตซึ่งซึ่งทางองค์กรแล้วก็ประชาชน ผู้รักสัตว์เนี่ยก็มีความกังวลตัวนี้ว่าหากเราปล่อยสถานการณ์ให้เป็นแบบนี้ในอนาคตเนี่ย ประเทศไทยจะถูก โจมตีแล้วก็ถูกแซงชั่นทางด้านเศรษฐกิจการเมือง ในอนาคตได้และ มีหนังสือของไซเตสนะครับได้แจ้งเตือนมายังประเทศไทยให้ยุติการ ลดจำนวนเสือในกรงเลี้ยงลงนะครับซึ่งซึ่งสถานการณ์ตัวนี้ก็ยังน่าเป็นห่วง ประกอบกับพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปีหกสองเนี่ย เราพิเราพิจารณาแล้วว่า มันมันขัด กับหลักเจตนารมณ์ของกฎหมายที่จะให้มีการสงวนและคุ้มครองแต่ในขณะเดียวกันกลับกลายเป็น เราเรียกว่าพรบฉบับนี้เป็นฉบับที่ส่งเสริมสัตว์ป่าให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจคือมีมาตราเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์เยอะมาก นะครับซึ่งเราก็กังวลตัวนี้ครับ
รายชื่อทั้งหมดนะคะวันนี้ที่เรารวบรวมมาทั้งทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อย รายชื่อนะคะเป็นรายชื่อซึ่งเรา รวบรวมตั้งแต่ปีที่ผ่านมาค่ะทั้งจากบุคคลทั่วไปจากนักศึกษามหาลัยนะคะซึ่ง เรามีการดำเนินการซึ่งประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะช่วงช่วงช่วงปีปีที่ผ่านมาแล้วรายรายชื่อที่เรารวบรวมมาวันนี้เนี่ยค่ะเป็นรายชื่อพร้อมกับบัตรประชาชนนะคะซึ่งรายชื่อทั้งหนึ่งทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อย รายชื่อเนี่ยค่ะประชาชนทั่วไปคนที่ลงรายชื่อกับเราเนี่ยค่ะก็คืออยากจะให้ทางรัฐบาลได้เปลี่ยนแปลงกฎหมายตัวนี้นะคะซึ่งทางองค์กรของเราอะค่ะเราก็จะมีแคมเปญที่ว่าเรียกว่า Wildlife Not Entertainer ซึ่งจริงๆจริงๆกฎหมายตัวนี้ค่ะมันจะมีผลกับสัตว์ป่าโดยตรงเพราะว่าเราเชื่อว่าสัตว์ป่าสมควรจะอยู่ในป่าสัตว์ป่าไม่ใช่เป็นสินค้าที่มนุษย์เราสามารถที่จะเอามาเพื่อจะใช้ เป็นการเรียกว่า entertainers ได้นะคะเพราะว่าพฤติกรรมของของของสัตว์ป่าเนี่ยค่ะคือการที่จะให้เขาอยู่อย่างมีความสุขที่สุดเนี่ยค่ะคือต้องให้เขาอยู่ในที่ที่เขาสมควรจะอยู่นะคะให้เขาได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติการที่เอาสัตว์ป่ามาใช้เพื่อใน การ entertainment แบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เขามาแสดงโชว์ให้เราดูอย่างอย่างอย่างที่เคยแจ้งไปอะค่ะว่าวิธีการทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่จับสัตว์ป่ามาตั้งแต่มีการฝึกหัดเนี่ยค่ะทุกขั้นตอนเนี่ยจะเป็นการทำร้ายเพื่อให้เขาเจ็บแล้วให้เขากลัวเขาถึงจะแสดงโชว์โชว์ได้ซึ่งอันนี้ค่ะมันจะเป็นผิดผิดหลักตามธรรมชาติของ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 สัตว์ป่าซึ่ง ตัวแทนขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกวันนี้นะคะที่ที่ที่เรามาเนี่ยเรามา ต้องบอกเลยค่ะว่ามาในนามของประชาชนที่อยากจะให้เปลี่ยนกฎหมาย ตัวตัวนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณประชาชนทุกท่านนะคะที่ร่วมลงมือลงรายชื่อกับ กับเราจริงๆแล้วที่เราได้มา หนึ่งหมื่นห้าร้อย รายชื่อเนี่ยคือมันเป็นแค่เริ่มเริ่มต้นซึ่งเราคิดว่า ต้องมีเยอะกว่านั้นแล้วก็ด้วยความที่องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกเราไม่ทำงานที่ประเทศไทยอย่างอย่างอย่างเดียวอย่างที่ประเทศอื่นๆซึ่งเราทำงานด้วยก็มีจากอย่างเช่นเดนมาร์กหรือว่าทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยค่ะเขาก็มีการรวบรวมรายชื่อด้วยซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราเราได้ รายชื่อแล้วเนี่ยค่ะในในอนาคตเราก็จะมาเสนอแล้วก็สมทบจากจากรายชื่อที่ที่ ที่เราได้ได้เสนอไปวันนี้ค่ะส่วนส่วนรายชื่อที่มาจากต่างชาติเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาเป็นนักท่องเที่ยว ซึ่งเขาก็ไม่อยากจะมาท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็โดยทางอ้อมเนี่ยเป็นการทำร้ายสัตว์ด้วยซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ทางออฟฟิศต่างๆของเราที่มีอยู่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 ทั่วทั่วโลกเนี่ยค่ะแล้วก็มีการรณรงค์ เรื่องนี้ด้วยค่ะ